แม่งเฟรมตกหมดอะ
แม่ง
แต่ก็ถูกมันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อแมลงไปเยอะอยู่นะ
อืม
ทำให้รู้ว่าแมลงนั้นมีหลายทาง
โลกมันโหดร้ายเว้ยโลก
อืม
มันทำให้กูรู้สึกดีที่เกิดเป็น
ให้เรารู้ว่า
รู้สึกดีที่เกิดเป็นคนนะขึ้นมาหน่อยนึง กูรู้สึกอยู่ในโลกของสัตว์ป่าหรือแมลงแม่งเวลาตายคือโดนกินทั้งเป็นอ่ะแม่ง เชื่อไหมแบบพอนั่งคิดแล้วแบบแม่งไม่ใช่อ่ะคิดแบบคิดสภาพเราโดนกินทั้งเป็นอ่ะแม่งไม่ไหวว่ะ แม่ง กูรู้สึกดีกับการเป็นคนเลยอ่ะขึ้นมาหน่อยนึง ย้ำว่าแค่หน่อยนึงนะ
แปลก เหมือนมีคนเดินซ้ายมือเลย เดินดังมาก ตัวอะไรวะ
ไม่มีหรอกคิดไปเองทั้งนั้นแหละ
ใครมัน alert มอนขึ้นมาวะเนี่ย วิ่งไปนู่นละ
นั่นดีใครกันนะ
<coughs> ไปละกูวิ่งก่อนละ
เอาว่ะ
โหหลังกูเพียบเลยสงสัยต้องใช้เคล็ดลับ
เคล็ดลับความอร่อย
รับ เคล็ดไม่รับ
เคล็ดลับสูตรดังเขย่าโลก
คือมันอยู่ที่พื้นเต็มเลยอะ ซอมบี้สายซุ่มอะ
ก็เดินไม่ออกก็ให้รู้ไว้ว่ามันยังไม่ตาย
ซอมบี้สายซุ่มอะ
แม่งเกาะขา
ไอ้เหี้ยทุกคนเวลามาต้องมานั่งจุ่มก่อนเลยไม่มีใครสนใจนะกูจุ่มก่อน ไม่ได้ต้องเข้าประตูนี้ก่อน
ไปบอมต้อง
ขวามือมีตัวหนึ่งโอ้โหมีเป็นฝูงเลย
หา
ไม่ใช่ใช่ตัวเดียวอะ
อะไรอะ
รู้ตกเหรอ
โล
เชรีโว
รีโวเวอร์ แล้วกูถืออะไรอยู่อะ เราเปลี่ยนปืนเริ่มต้นตัวเองได้นี่หว่าใช่ปะ
อะไรนะ
เราเปลี่ยนปืนเริ่มต้นตัวเองได้ใช่ไหม
ได้ดิได้มั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ช่วยด้วย ฉันล้มอีกแล้วฉันถูกผลัก
เฮ้ยเฮ้ย
ตายหมดไปเนี่ย
วิ่งหลบวิ่งหลบจุกจุก กระจอกไปน้อง
โอ้โหไอ้นี่เกาะ
เกิดอะไรขึ้นกันนะ
หมวกแตกหมวกแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหอด
ไอ้บอดยิงไรไอ้
ทันปะวะ
โอ้ยโอ้โหแม่งมึนเลย
บอด บอดยิงไร
ตายยังตายเถอะพี่ ผมขอโทษที่ผมด่าพี่ไปว่าพี่กระจอก
โอ้ยมีเพโลดซันนะปะ
อะไรไหน ใน
มีที่เจอกระสุนปะ
โอ้
อย่างนี้เต็มกระสุนไหม
ไม่เห็นเลย
โอเคช่างแม่ง ปืนพกก็พอเว้ย
จะกด F เปิดไฟฉายลืมไหม
อะไรใครเล่นวิทยายุทธเลยเมื่อกี้ ข้างล่างไม่ตายเนี่ยเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
controller กูดูดลงไปที่พื้นอะ
อ๋อ
<laughs> ดื่มลงไปที่พื้นเลยนะ
สตองไงเป็นไงสตองป่ะ
<laughs> กูงงเลยเฮียดูดไปไหน
เหี้ยเสียงสไนแม่งแบบอ๋อสะใจว่ะ
ดูดไปไหนอะงงแต่ดูกูเช็คให้ ไม่ตายหมดละ แต่หลังกูนี่สิ โอเคบัตรเคลียร์อยู่
แค่เสียงสไนนี้แม่งสะใจจัดเลยอะแบบปังปังอ่ะแม่ง สะใจชี้เป่ง
มึงว่าบอทตายไหม
ไม่ตายหรอก
ว่าไหมนะ
บอดเก่งเว้ย
โอ้โห โอ้โห เฮียกูว่าแล้วกูไม่น่าเชื่อใจปืนอย่างนี้เลย ไอเฮียเฟมัสปืนแม่งต้องปล่อยทีละ3 นัดไง ใครโดนอะไรซ้อมอยู่อะ
บอท
บัตรไงบัตรโดนสอบ
โอเคงั้นคุณเอานั้นละกันนะคุณแฮม
<laughs>
เฮมหลอกเว้ยเฮมหลอกเว้ย
ละ
นี่ไงคอมโบนี่ไงเจอเคล็ดลับ
คอมโบจริงโอ
เอ้อ
เอาเข้าไป
เคล็ดลับที่ไม่ลับ
เคล็ดลับไม่มีซอมบี้
เก็บอะไรไปอ่ะ
ที่แต่สไนนี้แม่งเสียงมันสะใจก็จริงแต่
ไอ้หนุ่มเก็บอะไรไปเมื่อกี้
เขาไม่พูดกับมึงด้วยเอาดิ เขาเก็บเงียบ
เอ้ยอะไรวะ
<laughs> เขาเก็บอะไรไปอ่ะกูจะปล่อยเขาตาย
เก็บอะไรไม่มีอะไรให้เก็บเลยด้วยซ้ำ
ใช่หรอ
ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ
ที่พื้นเมื่อกี้ที่พื้น
อ๋อไม่ที่พื้นเมื่อกี้ฟันไอ้นั่นจะฟันไอ้ซอมบี้เฉย
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
มันมีอะไรให้เก็บไหมอ่ะ
ฮะ พูดมากจุงอย่าลืมเก็บระเบิดนะ
อือฮึ
กูไม่ใช้กูใช้ก่อนเลย เหลือเยอะดิ
โอ้ โอ้ โอ
อันนั้น้กูไม่ได้ปานะ
โอ้
หอดโอเคตายละ เฮ้ยอันนี้ดอดตามกูเลยวะ อะไรอ่ะมันอ๋อลูกซอง ไม่ใช่ลูกซองหรอมันคืออะไรอ่ะมันคือปืนปกติปะ
มันก็คือ เราต้องไปกดนั่นใช่ไหม็
มัน ก คือ
มาเลยฐานตะวัน ใช่กูเปลี่ยน
มุมเล่นนี้ไม่ค่อยดีเลยวะ
กู
แล้วกัน
อันนี้คือ interact เลยนี่หว่า
เออแล้วก็น่าจะเริ่มเวฟ
บอดเมื่อกี้กูเห็นนะว่ามึงทำอะไรอ่ะ interact เหรอเพื่อนมึง interact ได้เหรอโอ้ยโทษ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  ซูมนิดหน่อยซูมนิดหน่อยเมื่อกี้จะซูมนิดหน่อย อ้าว อ้าว high voltage อ้าว <coughs> ไม่ทันแล้ว
เอ้ยเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
high voltage ไม่ทันแล้ว
อ๋อมันอยู่ข้างบนเหรอ
ไอ้ ไม่มีอีกสามมันต้องมีอีกสามกล่องอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะเรารู้ว่าทีมงานเราไหวอยู่ละ
โอ้ยโอ้โห ไอชิเมนเด้งทีแม่งค้าง
วู้เอาไปเลยเอาไปแดก กล่องเติมกระสุนอยู่ไหนนะ จำไม่อยากจะได้
ข้างล่างปะ
โอ้บอทโอ้โหบอทมึง ไม่ไหวเพื่อน
แมนปะ กอดแมนปะ
ไม่ไหวอะไม่มีมอนตีอยู่ข้างตัวมันไม่สนใจเลย ไม่ไหวนะไม่ไหวแต่คนเยอะไปไหมเนี่ย
แฟนคลับมาเลยหมดเลยบี
จริงเอาหน่อยดิแฟนคลับอะ
แฟนคลับลุงรอม
แฟนคลับลุงพลทำไมเยอะขนาดนี้ครับ โอ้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  อันนี้คือตายยัง
โอ้
อ๋อกูดูว่ามันจะไม่ตายเว้ยมึงดูตัวนี้ แขนมันติดเว้ยโคตรฮา
เอ้ย
โอ้มันไม่ตายกี่วะ เอาระเบิดมาจากไหนเยอะแยะ
อ้อ
ช่วยอยู่ซัน
เออแป๊บนึงแป๊บนึงไหนไหน
ช่วยอยู่ด้วยปืนพก
อ๋อ
มันเกิดข้างหลัง อ๋อโดน ยังไม่ได้วางโดนเนี่ยอ๋อโดนหมดไม่ใช่ เออมาดิ ขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าวะ
ไม่นะ
โอเคเราต้องขึ้นไปเล่นข้างบนแล้วบี
ได้อยู่ ได้อยู่กูจะใช้ขวานไปเรื่อยๆขวานฮิวของกูศักดิ์สิทธิ์มาก ไป
ขวานอยู่ เราอยู่คนละเกมหรือเปล่า
ไป กูมีขวานฮิวนะแฮมแฮมอาจจะไม่รู้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Exclusive DLC
อืม คนที่ DLC ติดอ่ะ
ไป
อ๋อคนที่ DLC ติด interact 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 เออ
เอาไอ้คนนี้ก่อนได้ไหมไอ้ที่กำลังติดรั้วอยู่เนี่ย เฮ้ยมันขย่มรั้วได้ด้วยเหรอโอ้ตกใจ
เออใช่มาขย่มรั้วได้
โอ้โห
ได้ดิ
พวกมึงอะไรพวกมึงโหดไปแล้ว
เออเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นมาตัวใหญ่ขึ้นมา
โอ้ยใครไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปดีกว่า
go go Power Ranger
หลังใครอ่ะเอ้าโดนขย่มช่วยหน่อย อะไรมาทวงหนี้ก็ไม่บอกพี่
<laughs>
มึงยืมตังค์เข้าไป5,000จ่ายค่าซ่อม
จริงใส่ค่าซ่อมรถรีบไปเถอะไอ้เหี้ยติดอะไรเนี่ย แต่มันคือบอทนี่หว่าอย่าไปสนใจมันเลยไปดีกว่า
อืม
ก่อนที่มันจะทำเราตาย
<laughs>
ขวามีคน
ตัวใหญ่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 
เมื่อกี้ที่พื้นมีตัวปลอมเลยนะ
ตัวปลอม โอตะตัวปลอม
เอาวะโอ้ตะตัวปลอม
โอ้ตาตัวปอบ
บายบาย มาไงพี่มาไง
เคลื่อนย้ายมวลสาร
ยูช็อตมี
กระสุน ปืนใหม่เปล่า คาบายไม่เอาเฮียเนี่ยมาละ ขอก่อนแล้วกันนะ ออกหมดละ ไม่สนุกเลย ระเบิดอะไรเยอะปะ
ไม่รู้
ไม่เหลือนี่ เหลือฮิวอ่ะฮิวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม
ไหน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 
โดนหนูโดนหนูเซิร์งเมื่อกี้นี้
ดูแทะ เฮ้ยกล่องอะไรวะกล่องอะไรวะ
เมื่อกี้โดนหนูลุมเซิร์ง
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
กล่อง
multi-shot rocket launcher
มาแล
งงเลยเมื่อกี้โดนหนูเซิร์ง
้ว
What is this face?
อะไรอ่ะคือกูใส่ชุดอัศวินเนี่ยมันกูจะได้โดนไม่โดนซอมบี้กัดอ่ะ เนาะถ้าเราใส่ได้ก็เท่เลยนะไม่โดนกัดด้วย
เดินไม่ออกกันดิ
<laughs> นี่คืออะไรทางลับใต้โบสถ์เหรอ มีตัวปลอม มีตัวปลอม อะไรในกรงไอ้ขี้ในกรงเต็มเลยชิบหาย เราต้องฆ่า
เออปั๊มแต้ม melee ปั๊มแต้ม melee
เราต้องฆ่าในกรงเราต้องฆ่าในกรงไหมวะ
ไม่รู้อ่ะกูปั๊มแต้ม melee ได้ในกรงแล้ว
มันตีได้เหรอ มันตีได้ท่าท้าย
กูวิ่งเข้ามาตีได้อะ
มันตีได้ท่าท้ายอย่างเดียวอะ อ๋อตีได้วะ
ลาก่อนทุกคน
ไม่มีใครช่วย
ไม่นะทำไม่เห็น รอแป๊บนึงกำลังใช้สูตรลับอยู่ บอทไปชุบเพื่อนกูดิ
เยี่ยมมาก
โง่ ใช่ใช้เคล็ดลับต่อไป
โอ้ยโอ้โหแล้ว
เยอะเยอะเยอะข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ
ทำไมอ่ะทำไม ไอชิเมนเล่นเด้งอ่ะแล้วมันค้างอ่ะ
คุณก็ถอยมารอเพื่อนนิดนึง
ไม่เป็นไรนะแฮมกูจะบอกว่าไงกูเล่นมาอาชีพกูขึ้นไปอันเดียวเอง
กูยังไม่เคยขึ้นเลย มีคุณขึ้นอยู่คนเดียวอ่ะ
ขึ้นขึ้นค้างขึ้นค้างขึ้นค้างอยู่เนี่ย
อ๋อกูลืมว่าหลังกูมี RPG กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย กูต้องฮิวบอร์ดไหม
อ๋อโดนมันไอ้นี่นี่หว่า Sporting Carbine กับ Assault Rifle
คาบายไม่คุ้มเลย แต่ เอาฮิวไหมฮิวหมดยังโอเค
มือบอดไหม ถ้าฮิวมันเหลือก็ฮิวบอดก็ได้
ไอหมดแล้ว
ฮิวมันเหลือไหมถ้าเหลือก็ฮิวบอดไปเถอะ
ไม่เหลือ
ถ้าไม่เหลือก็เก็บไป
ไม่เหลือไปมันตายแล้วกัน
เออไม่เหลือก็ปล่อยมันไป
เอ้ย
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่แล้วมาตอนมันเป็นซอมบี้เราก็ยิงมันแค่นี้เองไม่ยาก
That never gets easier.
โอ้
ปืนไฟเพื่อน กูสนใจสิ่งนี้มากกว่าวะ หรือว่าเรายิง RPG ไปก่อนเลยดีวะ
บึ้ม เฮ้ยไว้ก่อนมันมีคนยิงไอ้นี่ให้ มันมีคนยิง artillery ใส่อยู่
จะหาทำ โดนกูเต็มๆไอ้ RPG อ่ะไม่โดนฝั่งนู้นนะไม่โดนบอลเลยนะ
เฮ้ยป้อมไม่ได้ป้อมมัน
บอมไม่ได้ฝั่งเราไอ้นั่นเคมอไม่ได้ฝั่งเราเคมอไม่ได้ฝั่งเราแล้ว
ป้อมไม่ใช่ฝั่งเรา ต้อง hack ต้อง hack ทุกอย่างต้อง hack พี่โม hack ได้ปะ hack ได้ hack ไอ้ดิ
ไม่ได้ได้มัน disarm เฉยๆอะ
ได้ไหมได้ไหมดิด้าไปเถอะ
มึงทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่มาคุณแอมตัวใหญ่มาตัว
แป๊บแป๊บสักครู่
วู้
แบบลอง
สุดร้อนไปเพื่อน
ตรงนี้มีล็อกตรงนี้มีล็อก RPG rocket launcher ที่ยิงได้หนึ่งนัด
หลังมึงเต็มเลยเพื่อน
เห็นละ
เฮ้ยตรงนี้มีมันติตรงนี้ยิงได้หลายนัด
ใช่แต่กลับมาช่วยหน่อยแต่กลับมาช่วยหน่อย
แต่กูจะช่วยส่งเคราะห์มึงเองเพื่อน
อ๋อได้ได้ได้
ไปแล้ว ไหนอะปืนมีปืนดีๆไหม เข้า
มีตรงเนี้ย
เขตทหารเถอะ สันเอ้ยหุยเกือบแฮม
แม่งเฉียว
เอาไป
เขตทหาร
เอาไปแดก3 ลูกไม่ตายไม่รู้จะว่าไงแล้ว
โอ้
เอา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้ยิงแต่แฮมเลยคิดเองก็ไม่รู้
ตายตาย
Code Red
อย่าแหกปากดิเพื่อนอยู่ในโลกซอมบี้มึงแหกปากได้ยังไงวะ
Code Red has been detected อันนี้แหละเรียกเรือเหรอ
ไม่รู้ โอเคมันเห็นว่า defense position ละ อ๋อมีของข้างบนไม่มีของมีของซ้ายไม่มีของวะ
อ๋อ
ทันไหมเนี่ย คอมอเตอร์ เอ้าชิบหายละ ไม่กูกดไวไป
เอ้ย
โอ้ ทำอะไรลงไป
<laughs>
กูเลยติดเชื้อตายกูเกือบ
Screamer อยู่ไหนวะ
โอ้ยเจ็บ
โอเคข้างบนนั้นน็อก
เมื่อกี้มันก็ตายแล้วเมื่อกี้กูชิงไหม
อ๋อ เพื่อนน็อกไม่ใช่แฮมโอเคเอ้ยไม่ใช่บอทน็อก
การน้องตามกัน
มันมี Screamer ปะแถวนี้
ไม่ กูเรียกมอต้าเพิ่มเลยไหมเนี่ยเฮียละ
ตรงนู้นตรงนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ไหนไหนไหนยิงเลยยิงได้ไหม เออ
เฮียแล้วกูตายไป
ยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายตายเอ๊ะตาย
โอ้ยตัวใหญ่ใส่กูไอ้เฮีย
ตายแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วช่วยด้วยเอาของเต็มเลยนี่
RPG ให้ตัวเอง
ตาย
ปั้ม
ขอฮิวอ่ะ
อ่า
โอ้ my god my god แป๊บนึง
ช่วยชะลออยู่ครับ
โอ้โหเดี๋ยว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 
เยอะชิปเป่งอ่ะโคตรเยอะอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรง กระสุนไอ้นี่นะที่เติมกระสุนด้วย
กูก็เพิ่งเห็นนี่แหละกูเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้
อืม
กูจะช่วยพวกมึงอันสุดท้ายระเบิด
ลุกขึ้นมากด F รัว
โหตัวใหญ่โอ้
เราลืม set voltage ปะ
เราไม่ได้เซตอะไรเลย
เออป้อมเราก็ไม่ได้เซฟเลยป้อมก็มี 100%
เราไม่ได้เซตอะไรเลยเว้ย
กูได้ voltage มาอันนึง
ที่รีกับที่เติมกระสุนอยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่กลางบ้านเลย นี่ mortar มาอีกอะ สวย mortar มาแล้ว
เรือจะถึงแล้วมั้ง
ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวใกล้ละ
โดดข้ามไป
เอ้ย
นั่นคือตัวอะไรอ่ะ อ๋อระเบิด
โอ้ย reload
<laughs> เอาละ
ไม่เล่ไม่เล่ไม่เล่แบบ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้
อันนี้แม่งเยอะจริง น่าจะโดดถึงนะซอมบี้เมื่อกี้ดูทรงยังไงก็โดดถึงนะเว้ย
โยนเกมเมื่อกี้ ไม่ยอมไม่ได้ไงออมแรงอ่ะ
เออไม่ยอมเป็นฉันนี่แหละสุดยอดซอมบี้ใช่ไหม